เออเอออัพขึ้นเมื่อสักครู่สิบนาที
อ่า
บอกลือกันสะพัดผู้ใหญ่มากบารมีนอกการเมือง ยกหูโทรล็อบบี้คณะกรรมการคดีพิเศษตลอดทั้งคืนยันเช้า
อืม
ขอให้ไม่รับคดีหัวเลือกสวเป็นคดีพิเศษ
อืม
หวังหยุดเสียงสองในสาม
อืม
ก่อนที่รองนายกภูมิธรรมจะนั่งหัวโต๊ะบ่ายนี้
อืม
ก็คือทำนองเขียนว่าทักษิณนายกหู
อ่า
เฮ้ยพอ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 ก็แสดงว่าเมื่อวานเนี่ยเนวินเนี่ยไปทักษิณไม่ไปคือจะใช้โทรศัพท์คุยกันแหละ
อ่าอ่า อ่า อ่า
อ่าทำไมนับมึงสองในสามนะเว้ยอ่า
อ่าสิบห้าคนนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าเมื่อคืนคงจูบกันหลังจากตบกันแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ล่าสุดนะอ่ะล่าสุดของล่าสุดนะคะอ่าบอร์ดใบนี้นะคะบอร์ดใบนี้มีรายชื่อนะคะรายชื่อคณะกรรมการคดีพิเศษชุดปัจจุบันนะคุณภูมิธรรมเนี่ย เป็นประธานนะคะเป็นประธานกรรมการกรรมการก็มีคุณทวี
อืม
ซึ่งเป็นรองประธานนะส่วนกรรมการคือพงศวัสดิ์นีลโยธินปลัดยุติธรรมและวรนปลัดคลังอรรถสิทธิ์ปลัดกระทรวงมหาดไทยวุฒิไกรปลัดพาณิชย์ไพรัตน์อัยการสูงสุดแล้วก็มีผบตรกิติรัตน์คุณประกรณ์นิลประพันธ์เลขากรรมการกฤษฎีกาพลเอกพิสิทธิ์เจ้ากรมพระธรรมนูญคุณเศรษฐพุทธผู้ว่าแบงค์ชาติคุณวิเชียรชุบไทยสงฆ์นายกสภาทนายความเธอเธอติ๊กติ๊กติ๊กดูแล้วกันว่าจะเป็นคดีพิเศษไหมล่ะ อ่า
อืม
ถึงต้องยกหูไงเธอเธอติ๊กติ๊กตูตอนเนี้ยเพื่อนทักษิณมีกี่คน <laughs> บริวารทักษิณมีกี่คนศัตรูมีกี่คน
อืม อืม
เอ่ออันนี้นะคะส่วนคุณสมชายแสวงการบอกว่าได้กลิ่นตุตุนักการเมืองหัวซ้อนหัวเลือกสวมวยมันจะล้มต้มคนดูติดตามสมชายแสวงการได้ที่เวทีของเราค่ะ